มาถึงตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่ง โหข้างบนนั้นสวยมากจริงๆนะครับ เป็นไร่ข้าว ก็มีภูเขาให้ชม อันนั้นก็จะเป็นทุ่งนาครับผม ยาวออกไปจนถึง สุดนู้นครับ นี่ปู มีปูตัวใหญ่ด้วย ดูสิครับ นี่ เสียดายเลยไม่ได้เอาอะไรมาไม่งั้นจับไปให้ยายที่บ้าน มีปลาตัวเล็กด้วย เป็นข้าว ค่อนข้างจะเขียวสวยดีกำลังจะถอดรวงเข้าสู่การเก็บเกี่ยวนะครับ อีกไม่ถึงเดือน2เดือนนี้ ก็จะเป็นการเกี่ยวข้าวเอาข้าวขึ้นนานะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ท้องฟ้าก็ โปร่งใสดีเป็นช่วง 5 โมงเย็นนะครับผม นี่ เราก็จะ กลับแล้วนะครับ อ้าวมีเขียด ผักบุ้งก็ ยาวไปจนถึงนู่นครับ ตรงทางขึ้นเลย สวยดีมาก อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชม ด้าน ก่อนจะกลับนะครับ ด้านนู้นไปดู ไร่ข้าว เป็นนาโคกนะครับ เสียดายไม่ได้เอา ตะกร้ามาไม่งั้นได้ทั้งปูเลยทั้งผักบุ้งไปทำกินเลยนะครับ เสียดายมากเลยเดี๋ยววันหน้าผมจะ มาเก็บดู ทำอะไรกิน ก็จะเป็น ข้าวนาโคกนะครับ ก็จะรวงใหญ่อย่างนี้ กำลัง เริ่มเป็นสีนะครับ อีกหน่อยก็มีการเก็บเกี่ยว ไม่ถึงเดือน2เดือน ก็จะเป็นเถียงนานะครับ สไตล์บ้านๆ มองไปทางไหนก็ มีแต่สีเขียวนะครับล้อมรอบ สบายใจดีนะครับพอเรา มาดูธรรมชาติอย่างนี้